ไปต่อกันหน่อย เห็นบอกว่ามีเรื่องที่น่ายินดีด้วยใช่ไหมพี่
<coughs> แน่นอน
มาดามแป้งเหรอ นั่งแท่นประธาน คณะกรรมการการพัฒนาของ FIFA เลยเหรอคะ
คณะกรรมการการพัฒนา ใช่แล้วพี่ต้องใช้คำว่าตำแหน่งนี้นะ
โอ้ ค่ะ
ไม่มีผู้หญิงเลย
ผู้หญิงคนแรกของโลกเหรอ
มาดามแป้งใช่ คนแรกของโลกแล้วเราต้องร่วมกัน้
โอ
แสดงความยินดีนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้เนี่ย เฟซบุ๊ก ของมาดามแป้งค่ะ คุณนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย โพสต์นะคะ ข้อความระบุว่าได้รับการประกาศแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการการพัฒนาของ FIFA นั่นเองค่ะ มีวาระนะคะที่จะดำรงตำแหน่งเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ยาวไปค่ะ จนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะคะ โดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่า FIFA ก็มีการแต่งตั้งกันเมื่อวานนี้ค่ะ เจ็ดตุลาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตำแหน่งนี้ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงเพียงคนแรกของโลกนะคะ คนแรกของโลกที่ได้รับตำแหน่งสำคัญอันนี้
อืมคนแรกของโลก ค่ะ
แล้วก็สำหรับ Development Committee นะคะ เป็นหนึ่งในคณะทำงานหลักค่ะ ของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่า FIFA แล้วก็ถือว่าเป็น Standing Committee หรือคณะกรรมการประจำนะคะ ที่ขึ้นตรงกับจานี อินฟาติโน ประธาน FIFA แล้วก็สภา FIFA ทั้งหมดเลยบทบาทหน้าที่ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของการรับผิดชอบโครงการพัฒนาของ FIFA ก็จะครอบคลุมและก็ดูแล สองร้อยสิบเอ็ด สมาคมสมาชิก แล้วก็จะมีการวางแผนแล้วก็เสนอกลยุทธ์ที่เหมาะสม การตรวจสอบกลยุทธ์เหล่านี้เป็นระยะ
อืม
แล้วก็มีการวิเคราะห์การสนับสนุนที่มอบให้กับสมา อ่า สมาคมสมาชิก แล้วก็รวมไปถึงสมาพันธ์
ค่ะ
แล้วก็สมาคมระดับโซน แล้วก็ภูมิภาคทั้งหมดทั่วโลกนะคะ
อื ม
และไม่ใช่แค่ยินดีกับมาดามแป้งนะ
อืม
อีกหนึ่งค่ะ ก็คือนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุล
ค่ะ
สภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก็ยังได้รับการแต่งตั้งนะคะ ให้เป็นกรรมการประจำคณะสมาคมสมาชิกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือว่า FIFA อีกด้วย โอ้โห
โอ้โฮ